โอ้โห คุณผู้ชมครับ นาทีนี้ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ชายแดนที่เคยว่าตึงเครียดอยู่แล้ว ตอนนี้เหมือนมีเชื้อไฟมาเติมจนลุกเป็นไฟ กับประเด็นล่าสุดที่ทำเอาคนไทยเดือดทั้งประเทศ มันคือเรื่องของการใส่ร้ายไทยแบบไม่มียางอาย จากปากของเขมรเองครับ มีการกล่าวหาว่าทหารไทยของเราใช้อาวุธยิงข่มขู่บอกเลยว่างานนี้เป็นการใส่ร้ายป้ายสีกัน แบบไม่ลืมหูลืมตา เพราะทุกคนรู้ดีว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ทหารไทยของเราปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทน และอดกลั้นอย่างที่สุด แต่พอฟังแล้วมันก็ขึ้นนะครับ เวลาเขมรมาอยู่ในไทยก็ทำตัวดีๆ เงียบกริบ แต่พอไปอยู่ประเทศตัวเองเท่านั้นแหละ กลายเป็นปากจัดขึ้นมาทันที ยิ่งทำให้เห็นว่านิสัยการใส่ร้ายคนอื่น มันเป็นเรื่องปกติของคนกลุ่มนี้จริง ๆ แล้วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล็ก ๆ นะครับคุณผู้ชม มันคือผลพวงจากการที่เราปล่อยให้ไส้ศึกเขมรเข้ามาอยู่ในบ้านเรามากเกินไป จนตอนนี้พวกมันไม่เกรงกลัวไทยเลยแม้แต่น้อย มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องทบทวนเรื่องนี้อย่างจริงจัง คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างครับ กับประเด็นที่คนเขมรใส่ร้ายประเทศไทยแบบนี้ หรือมีมุมมองอื่น ๆ ที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ